สวัสดีครับ ผมขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง และนี่คือเรื่องราวของผม ผมมีปัญหาทางสายตา เพราะตาผมเป็นต้อกระจก การที่จะผ่าตัดตาต้องใช้เงินค่อนข้างสูง ซึ่งผมไม่มีเงินขนาดนั้น และผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปที่ไหนไปรักษา ผมจึงต้องทำงานเก็บเงินต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง
ลุงเงินที่ยืมไปอ่ะกับดอกเบี้ยเดือนที่แล้วอ่ะเมื่อไหร่จะคืน
โอ้ช่วงนี้วิ่งวินไม่ได้เลย ขออีกสักเดือนได้ไหม
จะผ่านอีกแล้วเหรอของเก่าก็ยังไม่คืนเลยนะลุง
ขอเข้าไปดูหน่อยแล้วกัน นี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ยตังกู เฮ้ยเอาไป
เงินเก็บของผมไม่เหลือแล้ว จนสายตาเริ่มมองไม่ค่อยเห็น วันนั้น ผมได้เข้าไปพบหมออีกครั้ง เพื่อตรวจดูอาการต่อ ในเวลานั้นเอง ผมรู้สึกเหมือนได้มีชีวิตใหม่ เพราะมีโครงการดี ๆ จากมูลนิธิดวงตาประชาชนเข้ามาช่วย ผมมีความสุขมาก ที่จะได้มองเห็นแสงสว่างอีกครั้ง
ขอบคุณมูลนิธินี้ที่มอบแสงสว่างให้ผมอีกครั้งหนึ่ง